เอานั่ง
เวลาถวายก็จะได้ดำริให้ทุกชีวิตวิญญาณมีส่วนนะ ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิมนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายแม้ไม่ได้มาถวายเอง ที่ได้สละธาตุสละขันธ์สละกายสละจิตสละแรงสละทรัพย์สมบัติใดๆบุญบารมีใดๆ ในการถวายพึ่งพระทหารบริวารทั้งหลายทั้งภาคหยาบและภาคทิพย์น้อมถวายต่อองค์มหาบารมีพุทธมหาพุทธมหาโพธิสัตว์หมู่สงฆ์องค์เจ้านักบวชผู้ทรงศีลทรงธรรมเหล่าครูบาอาจารย์องค์บรมครูทั้งหลายน้อมถวายเป็นมหาสังฆทานขอให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีคุณสิ่งมีคุณลูกหลานบริวารและสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิในอบายภูมิทั้ง4จนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมและสรรพสัตว์ทั้งหลายสัมภเวสีทั้งหลายวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากขอให้มีส่วนในมหาสังฆทานในการถวายภัตตาหารและการสละทุกครั้งทุกคราขอให้มีส่วนในความสว่างไสวในสัจธรรมจบตามดับตามสว่างไสวตามไม่ข้องไม่คาในกรรมในโทษในทุกข์ทั้งหลายขอให้มีส่วนตรงต่อสัจธรรมและการโปรดสรรพสัตว์แห่งองค์มหาบารมีโดยทั่วกันไปตลอดกาลและนานเทอญ